สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนถักพวงมาลัยดอกมะลิแบบบานกันนะคะ นี่นะคะ พอเสร็จงานแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ วันนี้คลิปนี้จะมาสอนทำเฉพาะตัวพวงที่เป็นดอกบานตรงนี้ก่อนนะคะ โอเค สีที่ต้องใช้ก็จะมีสีเขียวกับสีขาวค่ะ ตัวนี้จะเป็นวีนัสเบอร์สิบหกนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่สีเขียว <laughs> ไม่ไม่ใช่ โอเค เจอแล้ว นี่นะคะ เริ่มที่โซ่หกก่อนนะคะ แล้วก็คล้องเป็นห่วงค่ะ แล้วก็ทำหลักขึ้นมาหนึ่งหลักก่อนนะคะ โอเค แล้วก็โซ่สามค่ะ ทำ X ค่ะ โอเค จะเห็นมันเป็นห่วงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะมันจะเป็นห่วง ทำแบบเนี้ยห้าห่วงค่ะ ก็คือโซ่สาม แล้วก็ลงไป X โซ่สาม ลงไป X แล้วก็โซ่สาม ลงไป X ค่ะ และสุดท้ายก็คือโซ่สาม กลับมาคล้องที่หลักตัวแรกที่เราขึ้นไว้นี่นะคะ เป็น X นี่นะคะ ตัวแรก อ่า มันก็จะเป็นอันนี้เป็นวงกลมอันแรกเนาะที่เราขึ้นโซ่หก แล้วก็จะเป็นห้าห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะคะ โอเคนะ โอเค เสร็จแล้วแล้วเราพลิก พลิกนะคะ กลับด้าน แล้วก็โซ่สามค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ อันเนี้ยเอาแทงลงไปที่ด้านนี้นะคะ ห่วงด้านนี้นะ ทำขาขึ้นมาค่ะ หนึ่งขา สองขา สามขา โอเค ข้าง ข้างเนี้ย มันจะมี x สามขึ้นมาแล้วทำสามขานี้นะคะ แล้วก็เข้ามาทำข้างในตรงนี้อะค่ะ อีกสองขา โอเค อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นคอดอกมะลิอะค่ะ คอดอกมะลินะ เราก็จะ คล้องที่เราเอ็ก เอ่อ เราโซ่ขึ้นมาสามนะ ตรงนี้นะ เราก็จะคล้องเกี่ยวกันอย่างนี้ แล้วจังหวะเนี้ยเราก็จะเพิ่มสีเข้าไปเป็นสีขาว แบบนี้ค่ะ เกี่ยวสีขาวเพิ่มเข้าไปเลย สีขาวนี้ก็โซ่สี่เลยค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ปล่อยทีละห่วงเนาะ พันหัวเข็มสองครั้ง ปล่อยทีละห่วง พันหัวเข็มสองครั้ง ปล่อยทีละห่วง ก็จะมีทั้งหมดนะคะ หกหลักเนาะ แล้วเราก็ดึง ไหมอย่างนี้ทีเดียวเลย ดึง คล้องไว้อย่างนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ โซ่ สี่ ลงมานะคะ แทงลงไปตรงนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ค่อยทำ อันนี้เป็น ตัวที่เป็นตุ่ม กลีบตูมตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะมาทำ กลีบดอกบานนะคะ โซ่สี่ค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ปล่อยทีละหลักค่ะ อันนี้ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ปล่อยทีละหลักค่ะ อ่า แล้วอันนี้ก็โซ่สี่ อ่า โอเค อันนี้ก็ได้หนึ่งกลีบแล้วนะคะ หนึ่งดอกจะมีได้ประมาณ สี่ถึงหก กลีบนะคะ แล้วแต่เลยว่า เราจะทำได้กี่กลีบ นี่ก็ขึ้นกลีบที่สองก็คือขึ้น โซ่สี่พันหัวเข็มสองครั้งปล่อยทีละ หลัก อย่างนี้ค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แล้วก็โซ่สี่ค่ะ กลีบที่สาม ขึ้นโซ่สี่พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ อ่า อันนี้ก็โซ่สี่ แล้วก็โซ่สี่ครั้งค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง ลง ปล่อยทีละหลัก พันหัวเข็มสองครั้ง เกี่ยว แล้วก็ปล่อยทีละหลักนะ โซ่สี่ลงเก็บดอกที่กลีบที่สี่ อันนี้กลีบที่สี่เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ กลีบที่ห้า คือประมาณหนึ่งดอกนี้จะได้ห้ากลีบนะคะ กำลังสวย ถ้าหกกลีบมันจะบานเกิน มันจะไม่สวยละโอเค เสร็จแล้วก็ เป็นโซ่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนกลับไปเป็นสีเขียวค่ะทีนี้ แล้วจับสีเขียวขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ กลับไปถักเป็นสีเขียวเลย สีเขียวเป็นโซ่ สี่นะคะ ถักสีเขียวโซ่สี่ แล้วมาคล้อง คล้องใน ห่วงถัดไปตรงนี้ค่ะ เอาสีขาวตามมาด้วยนะคะ นี่ เอาลงอย่างนี้ ล็อกสีขาวเอาไว้ก่อน ล็อกแบบนี้นะ ดึ๊บ แต่ดึง เอาสีขาวมาข้างหน้าอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ถักโซ่สาม ขึ้นเป็นฐานของดอก อันนี้คือได้ดอกมะลิดอกที่หนึ่งละ เราจะขึ้นฐานตรงเนี้ย นะคะ ในดอกที่สอง ก็ถักวนไปให้มันครบ ห้าดอกเนาะ อ่ะ อันนี้โซ่สามพันหัวเข็มครั้งเดียวเนาะ ทำด้านนี้ สี่หลัก ให้มีสี่หลักนะ อันนี้ไปไวหน่อย เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะ แล้วก็มาข้างในอีกสองหลักค่ะ อ่ะเมื่อกี้พอตอนที่เราเกี่ยวสีขาวมาแล้ว แล้วเราถัก ออกอ้อมอ่ะ สีขาวอ่ะมันจะอยู่ตรงกลาง ไหมสีขาวมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ ตอนเราจะเกี่ยวปิดอ่ะ ให้เอาเขาลอดใต้อยู่ข้างล่างตรงนี้นะ ให้ลอดใต้อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ เกี่ยวปิดเราก็ ดึงเป็นไหมสีขาวอ่ะขึ้นมาเลยค่ะ นี่แบบนี้เลย ง่ายๆ อ่า ทีนี้ก็ทำดอกเหมือน ดอกแรกเลย โอเค ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวทำจบแถวแรกแล้วเดี๋ยวนาสอนขึ้นแถวที่สองว่าขึ้นยังไง โอเค โอเคค่ะ อ่ะ นี่ก็ครบห้าดอกแล้วนะคะ ในแถวแรก อ่ะ สังเกตว่าพอเวลาเรา ครบห้าดอกอะ ตอนที่เราบอกว่าถักโซ่เขียวแล้วมาขึ้นแถวที่สองอะ มันจะมีงานไขว้เอโซ่มาไขว้แบบนี้อยู่อะ มันต้องมีห้า ห้าโซ่เนาะ มันถึงจะเป็น หลักให้แถวต่อไปได้นะคะ โอเค อันนี้ก็คือดอกสุดท้ายนะ เอาโซ่มาพาดที่หลักแรกตรงที่เราขึ้นดอกนะคะ หลังจากนั้นนะก็ทำโซ่สองสีเขียวด้วยสีเขียวนะคะ อืม พอโซ่สองด้วยสีเขียวแล้วอ่ะ ก็เกี่ยว เกี่ยวไอตัว นี้ไว้นะ เอาสีขาวมาด้วยนะคะ อันเนี้ย ทำ C ก่อนนะ แล้วค่อยทำเป็น X อ่า ทำ X หนึ่งครั้ง อ่า โอเค แล้วเราจะเอาสีขาวอะทิ้งไว้ตรงนี้แหละ ไม่เอาไปด้วย อาจจะทำฐาน แล้วนะคะ ก็คือโซ่สามค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ เกี่ยวตรงนี้นะ อ่า แล้วดึง ดึงทีเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องปล่อยทีละห่วงนะ โซ่สามค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เกี่ยวหลักถัดไปเลยค่ะ ดึงขึ้นนะ อ่า โอเค โซ่สามค่ะ หลักถัดไปเลยค่ะ อ่า แล้วก็โซ่สาม เกี่ยวหลักถัดไปเลย แล้วก็โซ่สาม กลับมายังจุดเริ่มต้นแล้วเนาะทีนี้ อ่า ทีนี้วิธีดูว่าทำถูกผิดครบถ้วนหรือไม่ ให้นับว่ามันมีห้าหลัก ห้าแถว อันนี้ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่ และช่องที่ห้า ห้าช่องแบบนี้คือถูกต้องคือห้าดอกค่ะ โอเค เราจะต้องทำแบบนี้ อีกรอบหนึ่ง สีเขียวเหมือนเดิมนะคะ ทำ X ขึ้นมา แล้วก็ โซ่สามค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ลงต่อไปตรงนี้เลย ดึงทีเดียวค่ะ ดึง โซ่สามค่ะ พันกันละ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงตรงหลักที่สาม โซ่สามค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงตรงหลักที่สี่นี่นะ โอเค แล้วก็ดึงทีเดียวค่ะ แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงหลักที่ห้า ดึงทีเดียวแหละ โซ่สาม อ่า กลับมาจุดเริ่มต้น อ่ะ ทีนี้ก็ดูว่ามันจะต้องมีห้ารูอะ ถึงจะถูก อันนี้คือเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือฐานของแถวที่สองที่ทำ โดยที่จะต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รูแบบนี้นะคะ ถึงจะถูกต้อง เอาโอเค ทีนี้เราจะมาขึ้นดอกกันละ ดึงสีขาวมาตรงนี้นะ เอามาพาดตรงนี้นะ ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ โซ่สามค่ะ เอาสีขาวไว้ข้างกลางนะ เพราะว่าพอเวลาห่อแล้วอะ สีขาวจะได้อยู่ตรงกลาง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ทำด้านในสี่หลัก แล้วก็ด้านนอกสองหลักเนาะ ฐานดอกมะลิ ครบสี่ อ่ะ อันนี้ก็เกี่ยวปิดตรงฐานดอกมะลินะคะ โอเค ทีนี้ก็เปลี่ยนสีจังหวะนี้แหละค่ะ เหมือนตอนแรกเลย จำได้ไหม เหมือนดอกแรกแถวแรกที่เราทำกันน่ะ แบบนี้เลย เห็นไหม มันก็จะเป็นระหว่างกลางด้วย ดอกมันจะอยู่ระหว่างกลาง อ่ะ ขึ้นโซ่สี่ค่ะ สีขาวแล้วเนาะ พันหัวเข็มสองทีเนี้ย ตรงนี้เป็นดอกตูมตรงกลาง ทำหกหลักค่ะ ไม่กล้าพูดกลัวลืม <laughs> ลุ้นไป อืม อ่ะ พอครบหกหลักแล้วเราก็จะดึงทีเดียว จึง แล้วก็โค้ง ที่มันอ้าอย่างเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ยที่มันอ้าอย่างเงี้ย ดึงสีเขียวให้แน่นๆนะคะ ถ้าดึงไม่แน่นมันจะอ้าออก อ่า เนี่ย พอดึงสนิทแล้วอะ มันก็จะไม่อ้า อันนี้ก็เหมือนกันข้างบน ดึงสีขาวให้สนิท แล้วก็โซ่ลงมาปิดโซ่สีค่ะ โอเค เกี่ยวตรงที่เราดึงล็อกเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ อ่า โซ่สี่ ทำกลีบดอกเนาะ เนี่ยแหละ ก็คือทำเหมือนข้างล่างดอกแรกเลย แพทเทิร์นเดียวกันเลยค่ะ ทำถ้าเกิดหนึ่งพวงอะ ถ้าเป็นพวงเล็กนะคะ จะทำอยู่ที่ประมาณสิบห้าถึง อ่ะ ประมาณสิบห้าแถว แต่ถ้าเป็นพวงใหญ่อะจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบห้าแถวประมาณนี้ก็จะเริ่มใหญ่แหละ ใช่ แล้วแต่ว่าแบบใครอยากได้ไซส์ไหนนะคะ อ่า โอเค ก็เดี๋ยวนาถักไปให้จนกว่าจะครบ อันนี้ตั้งใจทำพวงเล็กก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าแถว จนกว่าสิบห้าแถวเนี่ยครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนามาให้ดูตอนเกี่ยวเก็บงานกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ โอเค ไปละค่ะ อ่า น่าลืมบอกไปเมื่อกี้ตอนทำแถวหนึ่งกับแถวสองว่าทุกครั้งที่เหมือนจบหนึ่งแถวอะค่ะ พอเป็นดอกตูมแบบได้ดอกบานแบบเนี้ยจะต่างกับดอกตูมตรงที่ว่าเราต้องรีบกรีดดอก ไม่งั้นนี่อันนี้จะเห็นเลยเห็นชัดเลยว่าอันที่รีดอะค่ะ อ่าเนี่ยก็คืออันเนี้ยรีดแล้ว อันนี้ยังไม่รีด จะเห็นเลยว่าดอกเขาจะต่างกันเยอะเลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะมารีดกัน วิธีการรีดก็คือจับกลีบดอกขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาที่หนีบผม ใครมีที่หนีบผมอันเล็กๆอะค่ะ จะแบบถนัดกว่าเยอะเลยของหน้าอันใหญ่ไปนิดนึง แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน จะเป็นกลีบขึ้นมานะคะ แล้วก็รีดรีดอ่ะ ตรงกลางก็แบบทำให้ตุ่มๆขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ตุ่มๆขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ เราเอาอันนี้กึบกึบกึบ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ให้เป็นดอก นี่ จะเห็นว่าเป็นดอกชัดเลย อ่า ถ้า ถ้ายังไม่รีดนี่จะเป็นแบบ เขาจะเป็นตุ่มๆกลับไป แต่พอเรารีดเสร็จแล้ว พอขึ้นแถวสองปุ๊บอะ ก็จะเห็นว่าดอกเขาจะกลับไปหุบ แต่ว่าก็ยังเป็นทรงดอก ถ้าเทียบกับว่ายังไม่รีดอะ มันจะไม่เป็นทรงเลยนะคะ มันจะเป็นแบบอยู่อย่างนี้ อ่า โอเคค่ะ ก็รีดทุกดอก โอเค เดี๋ยวมาทำต่อกันเลยนะคะ อ่ะค่ะ อันนี้ก็คือถักครบ สิบห้า แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันต่อว่าพอครบ สิบห้า แถว อันนี้คือครบ สิบห้า แถวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รีดกลีบดอกเขาก็จะดูแบบพองๆ สวยงามประมาณนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บ ตอนที่จบอะค่ะ จบเราให้ถักฐานของแถวที่สิบหกอะขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ถักอะดอกมันจะแน่นเกิน มันจะมาชนกันตรงเนี้ย แต่ถ้าพอเราถักฐานแถวที่สิบหกอะ มันจะเข้ากันได้พอดี อย่างนี้ แล้วก็ตอนที่ตัดงานนะคะ ก็ให้เหลือไหมเอาไว้หน่อย เพื่อที่จะเป็นตัวเกี่ยวงานอย่างเข้า อ่ะ น่าเกี่ยวเลย อันนี้ด้วยความที่ลูกค้าสั่งพวงเล็กนะคะ ก็เลยทำแค่ สิบห้า แถว ใครอยากได้พวงใหญ่ๆ งานดอก ชุดนี้ค่อนข้างสวย ทำที่ประมาณ ยี่สิบ แถวถึง ยี่สิบห้า แถวจะแบบ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ดอกเขา บาน อืม นี่ค่ะ เกี่ยวไม่ขึ้น อ่า นี่ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวก็ทำไปรอบวง เก็บไปรอบวง นี่ก็จะเป็นวงกลมวงประมาณนี้นะคะ พวงไม่ใหญ่ค่ะ ดูเทียบจากฝ่ามือนะคะ อ่า แล้วก็จะเห็นว่าตรงข้อต่อเนี้ยจะเห็นรอยนิดนึง เราอาจจะต้องมาจัดดอกให้แบบ บานแบบนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ อ่า พอจัดแล้วอ่ะ ก็จะแบบ แทบไม่เห็นสีเขียวเลย โอเค เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไว้ดูตอนจบพวงกันต่อ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ อ่า คลิปวิดีโอสอนถักพวงไปแล้ว เราก็ขึ้นพวงให้จบนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาจะได้ประมาณนี้นะคะ โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สำหรับผู้ที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้หน่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ